ผมว่าถ้าเชิญพี่อ้อยมาหลายๆคนต้องอยากฟังเรื่องราวชีวิตพี่อ้อยแน่เลยเพราะเขาบอกว่าเจอมาหลายอย่างมาก
อือหือ ใช่ เด็ด สุดๆจ้ะ
ทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักร้องฮะ
อืม ก็เป็นเผาถ่านขายอ่ะหาบถ่านขาย
ถามจริง
เผาเองแล้วก็หาบไปขายเองถังละก่อนเป็นถังละสลึงสลึงเนี่ยมีค่า
อืม เผาถ่านนี่มันเป็นงานที่หนักมากนะคุณผู้ชม
ใช่หนัก
หนักร้อนเหนื่อยไม่แล้วเผาถ่านกับนักร้องมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยแล้วมาเป็นนักร้องได้ไงพี่
มันไม่ได้ใกล้หรอกเพราะตอนเราที่จะเราจะไปขายถ่านเงี้ยเราต้องร้องเพลงให้เขาฟังนะร้องเพลงให้ชาวบ้านฟังว่าถ้าร้องเพลงได้เนี่ยเขาจะซื้อถ่านเราอืม
ถามจริงมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ร้องสักนิดเลยตอนตอนขายถ่านร้องเพลงอะไรตอนนั้นตอนนั้นต้องยัง
คน คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าข้า
<laughs> แบบเนี้ย
ที่คุณนำเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลู
โอ้โห
กนี่เนี่ย
นี่คือคนขายถ่านเหรอ
ใช่
เสียงดีขนาดนี้
ดีไหม
ก็คือคนขายถ่าน
มีสักห้าร้อยไหม
โอ้ยหนักเลยเนี่ยทิปอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็อยากจะเป็นนักร้องมีคนชมบอกเสียงดีอยากจะเป็นนักร้องเลยเพราะเขาบอกเสียงดีเนี่ยโอ้ยขนลุกพอดีเขาไปแสดงที่ชัยภูมิ
มีโอกาสได้เจอเขา
ก็เลยไปสมัครไปสมัครไม่ได้หรอกเขาไล่เลย เขาบอกว่า
ทำไมอ่ะ
ไปกูจะนอนเขานอนเปอยู่อย่างเงี้ยอายุสิบสามย่างสิบสี่ก็ก็ยังไม่พ้นความพยายามก็ไปอีกตอนมืดๆไปไปคืนก็พี่แอลที่เป็นแดนเซอร์เขาเลยบอกว่าน้องๆพี่สงสารน้องเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าคืนนี้เราไปกรุงเทพกันหนีแม่มาเลย
เฮ้ย ครับ ฮะ
มีสร้อยสลึงหนึ่ง
เอ้า นี่ก็ใจง่ายไปกับเขาอีก
เอาไปกับเขา
ไม่คิดว่าเขาจะพาไปขายอะไรบ้าง
น่าน่ะสิกลัวเหมือนกัน
อ่าเข้ากรุงเทพ
มีมีเสื้อสองตัวผ้าถุงสองตัว
พอดูสองตัวสองชุด
ไปนอนป้ายรถเมล์ตรงเออพันนก
อ่ะ อ่ะ
ก็เขาบอกรออยู่นี่นะเดี๋ยวตอนเที่ยงพี่จะมารับ
อ่ะฮะ
ปรากฏว่ารอรอถึงสี่ห้าโมงเย็นหิวข้าวก็หิวจ้ะ
หลังจากโดนด่ารอบแรกก็ไม่เข็ดไปให้เขาด่ารอบสองอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว ไปรอบสองพอ
อืม
ไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งพี่เอาพาไปปรากฏว่าไม่ไม่ได้ร้องเพลงหรอกเป็นนะไปเลี้ยงลูกให้กับเขา
อ่ะฮะ อืมไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่อยากทำเลย
อ่า อยู่ได้ประมาณสองปีแล้วล่ะมีวันหนึ่งเพื่อจะไปดูหางเครื่องเขาเต้นอะไรจะ
ฮะ ฮะ
ดูอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเขาไล่เลยอ่ะ
ฮะ
บอกว่าจะขอไปเดินสายเดี๋ยวกลับมาเขาบอกมึงไปเลยพอไปเล่นวันวันแรกผ่านไปวันสองผ่านไปวันสามผ่านไปวันที่สี่ผ่านไปวันที่ห้าโดนปล้น
ฮะ
โดนโจรมาปล้น ปล้น
ที่ไหน
ที่
ที่ที่คือปล้นทุกคนเลย
บอกได้ไหม ปล้นทุกคนเอาวงไป
อ๋อ
แสดงที่บนเขาพอปล้นเสร็จ
โจรปล้น
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมฟังดีๆนะโจรปล้นนี้ไม่ได้ปล้นมาเอาเงินเอาทองนะ
ใช่
ปล้นให้ไปร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ให้ยกวงไปเลยจำได้ว่าตอนนั้นอากาศหนาวมากเลยไปเล่นบนเขา
<laughs> ไปได้บนเขาด้วย
อ่าเขาก็บอกว่า ให้ร้องเพลง ให้แก้ผ้าร้องเพลง
ฮะ
ทุกคนก็ไม่กล้าแก้กันเขากลัวกันอ่ะแล้วทีนี้เราอยากเป็นนักร้องอ่ะ
ยอม
ยอมแก้เป็นคนแรกเลย
ยอมแก้ผ้าร้องเพลงด้วย
เออแก้เป็นคนแรกเลย
อืม
แล้วเราพอเราแก้คนแรกคนอื่นแก้ตามเลยทีนี้แล้วทีนี้พอร้องไปก็เต้นไปแบบสนุกสนาน
อ่าฮะ
เอ่อไปถึงตีห้าครึ่ง
ครับ
เขาก็ปล่อย ปล่อยแต่เขาไม่ทำอะไรนะต้องขอบคุณโจร
อ้าว ก็ยังไม่ได้เป็นนักร้องอีก
อ่าโจรไม่ทำอะไรขอบคุณมากๆเลย
หนีออกจากบ้านโดนด่าไปสองรอบย้ายวงแล้ว
อืม อ่าใช่
โดนโจรปล้นแล้วก็ยังไม่ได้เป็นนักร้องอีก
อ่า ไม่ได้ยังไม่ได้เป็นกลับมากรุงเทพไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเดิน
โดนไล่อีกแล้ว
เดิน
อ่าฮะ
เดินถือ ถุงไปพี่เอาให้ชุดหางหางเครื่องมาด้วย
อ่ะเสื้อผ้าเสื้อผ้าอ่ะ
อ่าใช่ไหมเดินไปเดินไปไปรู้สึกว่าจะไปเจอแถวสะพานพุทธไปสะพานพุทธก็ไปเห็นคุณยายคนหนึ่งแก่ๆเขาขายมาลัยนั่งร้อยมาลัยอยู่
อือฮึ อ่า
บอกคุณยายบอก หนูขอ เอ่ออยู่คุณยายได้ไหมหนู หนูจะขายมาลัยให้อะไรเงี้ยขายได้ดีอ่ายายรักยายให้ทีละ สองบาทสามบาทเก็บเงินได้เยอะพอดีคนที่ขายมาลัยด้วยกันเด็กที่อยู่ด้วยกันอ่ะประมาณสามสี่คนอ่ะผู้ชายเขาก็ไม่ชอบใจใช่ไหมเองอย่าอยู่นะเย็นนี่อย่าอยู่นะ
ครับ อ้าวโดนแกล้งอีกแล้ว
ไปเลยนะ อ่าโดนแกล้งออกไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
ฮะ
ทีนี้เราไปเราเราคิดมากอ่ะ
ครับ
เอาเสื้อผ้ามาจะไปกระโดดสะพานพุทธ
โอ้โห
จะไปกระโดดสะพานพุทธตายวะตัดสินใจ
อ่า ครับ
พอดีเห็นยายแก่ๆคนนึงอ่ะเหมือนแม่เลยเขาเดินออกกำลังกายเขาถือไม้เท้ามาเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู
ครับ
หนูหนูหนู ทำอะไรลูกเดี๋ยวตกลงไป พอเห็นเอ้าแม่มาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่
อ๋อแล้วตอนนั้นตอนนั้นเราคิดไปเองว่าเป็นคุณแม่มาอ่ะ
อ่าคิดไปเองคล้ายๆอะไรดนใจก็ไม่รู้อะนะ
ฮะ
เราก็เลยคิดไปแล้วขาออกว่า
อืมฮะ
ก็เลยคิดได้ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนดีท้อใจว่าจะนอนตรงไหนดีเนาะจะนอนตรงนี้ก็
อืม
กลัวป้ายรถเมล์ก็กลัว
อ่ะอ่ะ
ปรากฏว่าเจอวัดวัดดงมูลเหล็กอยู่ที่วัดประมาณสองปีไปตะพายย่ามบิณฑบาตกับหลวงพ่อ
ทำไมถึง อืม อ่า อ่า ตอนนั้นก็ยังไม่ทิ้งความฝันที่อยากเป็นนักร้อง
ใช่เสร็จแล้วไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อพอรู้ทางเก่งพอจะออกจากวัดเสร็จว่าไม่กลับหรอกไปเอาไอ้เสื้อผ้าที่พี่แอลเขาฝากเขาเขาให้อ่ะแล้วก็เสื้อของเรา
อืม ชุดหางเครื่อง
เอาไปฝังไว้ตรงที่เขาเก็บกระดูกอ่ะ
ครับ
ไอ้มันมันมันฝังไว้นานใช่ไหมเอาไปทั้งลิปสติกเลยไปแต่งตัวตรงป้ายรถเมล์เขียนคิ้วทาปากประมาณทุ่มสองทุ่มมั้งแต่งตัวเสร็จแล้วมองซ้ายมองขวาจะไปทางไหนดีนะไปทางไหนนะเหลือบไปเห็นคนขายไข่ปิ้งอ่ะเออหนูร้องเพลงได้ไหมเนี่ยอย่างหนูร้องเพลงได้ไหมร้องให้ฟังหน่อยสิ ถ้าร้องถ้าถ้าร้องดีจะพาไปฝากเนี่ยห้องอาหารติ๊กตักเนี่ย
อ๋อจุดเริ่ม
ก็เลยร้องให้แกฟังเลย อ่าพอร้องร้องเพลงเสร็จว่าอุ้ยร้องเพลงดีนี่ร้องเสียงดีนี่เดี๋ยวลุงพาไปฝากตรงนี้นะไปฝากติ๊กตักอะไรเงี้ยเอาหาไข่ไปเก็บก่อนเนี่ยพอไปเก็บพาไปฝากปรากฏว่าไปสมัครไม่ได้สักทีเลย
อืม อ่ะ อืม ไม่ได้เลยอืม
เหลืออยู่ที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 ่เจ็ดหรือที่ที่แปดเนี่ย
อ่ะ
บอก
อัน
ลุงลุง
ฮะ
เนี่ยเหลืออีกที่หนึ่งถ้าหนูไม่ได้หนูไม่เอาแล้ว พอไปอีกที่หนึ่งเขาบอกไม่รับรับแต่คนล้างจานเออเอาไหมหนู
<chuckles>
บอกเอาค่ะ
หาบทสรุปไม่ได้ว่าตกลงได้มาเป็นนักร้องได้ยังไง
อืม มาเป็นนักร้องได้ไง
อ่า
ก็มีสามีภรรยาเขาเป็นนักร้องกันนะคู่เนี้ย
ครับ
เขาทะเลาะกันตีกันหัวล้างข้างแตกได้ทีเลยพอดีเจ้าของร้านเนี่ย
อือฮึ อ๋อเขาไม่มาทำงานเราก็เลยได้ไปร้องแทนเขา
เขา มาไม่ได้อ่าใช่เพราะว่าแม่ครัวเขาบอกว่าไม่ลองเอาไอ้เด็กดำๆเนี่ยมันขึ้นไปร้องไอ้เฮียเขาบอกมันร้องได้เหรอบอกได้ร้องให้ห้นูฟังบ่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า โอ อ่ะ
นั่นแหละก็ได้ร้องวันนั้นแหละร้องพอร้องก็ประมาณนู่นแหละประมาณสักเกือบสว่างอ่ะตีสี่ตีห้าก็ยังมีคนหลงเหลือที่เมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับอืม นั่นแหละนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการได้เป็นนักร้อง
พอร้อง ใช่ ใช่พอร้องบอกอุ้ยเสียงดีมากเลยได้รางวัลได้มาลัยอะไรอย่างเงี้ยได้สองพันกว่า
ฮะ อ่าได้มาลัยอ่าลูกค้าชอบ
ชอบ
แล้วก็เลยเริ่ม
เขาบอกว่าเอาร้องอีกร้องอีกให้ให้
เริ่มเป็นนักร้องอ่า
เริ่มเป็นนักร้องแต่ตอนนั้นพอร้องคาเฟ่พอเห็น
ครับ โอเค อืม
พอเห็นเขาเห็นร้องมีคนมาชอบเยอะๆอะไรเงี้ยชอบร้องเพลงอะไรเยอะๆก็มีคนติดต่อมาไปร้องคาเฟ่ต่างๆตอนนี้ก็มีนักข่าวที่เขาถ่ายรูป
อ่า ฮะ อ่าแล้วก็มาเป็นนักร้องอาชีพ
ตาม
ฮะ
ประจำร้องห้องอาหารเนี่ยเขาชวนไปเข้าท็อปไลน์พอไปครั้งที่สองก็มีผู้ใหญ่ไปฝากอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าหลังจากนั้นก็เลยได้เป็นนักร้อง
โอเคได้รับ นะรับก็อัดเพลง
อืม
สาวคนดำคือน้องไปเดโนสิจองไปซ่อนบอลนะฮะ
อ่ะ ถ้าใครเป็นแฟนต้องจำเพลงนี้ได้แน่นอน
<laughs> ค่ะเป็นชื่อเพลงสาวดำลำพันธ์
ครับ ฮะ
ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเสียงไปทางลูกทุ่ง
ฮะ
แต่แรกในห้างเขาก็จะทิ้งเลยแหละเพราะการเชียร์มันแพงใช่ไหมตอนนั้นนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็บอกว่าลองอีกสักชุดในห้าง
ครับ
ว่าถ้าชุดนี้ไม่ดังก็ทิ้งมันไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าก็ครับ
ปรากฏว่าก็มีไปเอาเพลงผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก
อ่าฉันหาย
ผัวฉันหา ยเหลือแต่ไฟแช็ก
เหลือแต่ไฟแช็กอ่าเพลงนี้จะคุ้นหู
ทีแรกคิดว่าผัวจะกลับเนี่ยเพลงนี้
อ่ะ ครับอืม
แล้วก็มีเพลงยายฉิมเก็บเห็ด
ตอนนั้นก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นที่รู้จัก
ก็ใช่ชุดนี้มีคนถามถึงเยอะเลยนะชื่อชุดเบรกแตก
ครับผมอืม อ่ะฮะ โอเค อ่ะฮะ
คนแรกของเมืองไทยคืออ้อยใจแดนอีสานว่างั้น